คุณทำได้ไงครับ
คุณพระหมายความว่ากระไรหรือเจ้าคะ
ภาพที่ผมเห็นนะครับคุณทำได้ไงครับ คุณเป็นนักสะกดจิตเหรอครับ
นักสะกดจิต คืออะไรหรือเจ้าคะ
ก็คือจิตแพทย์นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้าน จิตของมนุษย์ ที่สามารถทำให้คนเรามองย้อนกลับไปในอดีตของตัวเองได้ครับ
ในโลกข้างนอกของคุณพระ ดิฉันอาจจะเป็น แพทย์ เยี่ยงนั้นก็ได้เจ้าค่ะ ในนิมิตนั้น คุณพระลำลึกถึงสิ่งใดมิได้เลยหรือเจ้าคะ
ผมพอจะจำได้ว่าที่นั่นคือ พระพุทธบาท สระบุรีใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วผมก็เห็นหน้าผมเอง เห็นหน้าวายุ เห็นหน้าคุณน้าพงแก้วของผม เห็นหน้าคุณพลอยนภา เห็นหน้านรี เห็นหน้าคุณอาคม แล้วก็เห็นหน้าคุณ ในพระราชพิธีอะไรบางอย่างที่พระพุทธบาท
นั่นคือพระราชพิธีเฉลิมพระพุทธบาท ที่พระองค์มหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ จะทรงปฏิบัติทุกรอบปี แต่ในวาระนั้นสำคัญยิ่ง เพราะเป็นการเฉลิมฉลอง องค์สมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระองค์ใหม่ ในวาระเดียวกันเจ้าค่ะ
คุณกำลังจะบอกผมว่าเมื่อชาติภพที่แล้ว ผมคุณน้าผมเพื่อนๆของผมรวมถึงตัวคุณ คือคนที่ผมเห็นใน ภาพนิมิตนั้นนะครับ
ใช่เจ้าค่ะ คุณพระไม่เชื่อหรือเจ้าคะ
ถ้าจริงอย่างที่คุณว่า เมื่อชาติภพที่แล้ว คุณน้าของผมและเพื่อนๆของผมคงเกิดเป็น เจ้านายในระดับสูง ส่วนผมกับคุณ ก็คงเกิดเป็น ข้าราชสำนักในกรุงศรีใช่ไหมครับ
คุณพระพูดราวกับว่า คุณพระไม่เชื่อ ในนิมิตที่คุณพระเห็นเลย
ภาพนิมิต กับความทรงจำมันเป็นสิ่งเดียวกันเหรอครับ
ความทรงจำ เป็นบ่อเกิดของภาพนิมิต ไม่ใช่หรือเจ้าคะ
ก็คงจะใช่ครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาคุณน้าของผมเพื่อนๆของผมตัวคุณรวมถึงตัวผมเนี่ย ใส่เข้าไปในภาพฝัน โดยที่ไม่รู้ตัวครับ
ภาพนิมิต ไม่ใช่ภาพฝันหรอกนะเจ้าค่ะคุณพระ
แต่มันก็เป็นแค่ภาพลวงตาที่เราจับต้องไม่ได้ที่เราจะมา ยึดถือว่ามันคือ ความเป็นจริงอะครับ
ความจริง คือสิ่งที่จับต้องได้เท่านั้นหรือเจ้าคะ
ความจริงก็คือสิ่งที่เราเห็นได้จับต้องได้ อย่างเป็นรูปธรรมครับ
คุณพระพูดราวกับว่า ความจริง เป็นเพียงแค่วัตถุ ที่สัมผัสได้ด้วยเพียงกายเท่านั้น
ชีวิตคนเรามันก็แค่นั้นไม่ใช่เหรอครับ เราต้องกิน เราต้องมีที่อยู่อาศัยต้องมีเสื้อผ้าสวมใส่ ต้องมีเงินทอง ซื้อความสุขในชีวิต มันจะมีอะไรจริงไปกว่านั้นนะครับ
แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าความสุขในโลกของคนข้างนอก กลายเป็นเรื่องของวัตถุไปหมดแล้ว
แล้วมันจะเป็นอื่นไปได้ด้วยเหรอครับ
เป็นไปได้สิเจ้าคะ
ยังไงล่ะครับ
เพียงแค่คุณพระเรียนรู้ว่า ความรู้สึกนึกคิดในจิตใจ และความทรงจำทั้งปวงนั้นเป็นความจริง ก็เพียงพอแล้วเจ้าค่ะ